นี่คงเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมการประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับที่ท่านได้กล่าวเปิดการประกวดวงในอำเภอกุดชุมท่านประเวศแสนทวีสุขในอำเภอไทยเจริญครับท่านวรเทพทองน้อยในอำเภอเลิงนกทาท่านพันจ่าเอกอนุสิทธิ์บัวหุกในอำเภอคำเขื่อนแก้วครับท่านศรีศรีพุทธรินในอำเภอมหาชนะชัยท่าน สุภลักษณ์นามั่นนะครับปลัดอาวุโสจากอำเภอทรายมูลนะครับท่านสอนศิลป์บุญจริงนะครับปลัดอาวุโสอำเภอค้อวังและท่านปลัดอำเภอจากอำเภอป่าติ้วนะครับร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟด้านบนเวทีครับ ขอเรียนเชิญทุกภาคส่วนรวมถึงสื่อมวลชนทุกทุกท่านนะครับกระทำพิธีเปิดการประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับกับการประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟ ในบุญประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรที่ยิ่งใหญ่นะครับซึ่งเกิดขึ้นโดยทุกภาคส่วนโดยกรมยโสธรนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับ การประกวดกาบเซิ้งบั้งไฟในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมุดหมายที่นักท่องเที่ยวทุกท่านได้มาเยี่ยมชมได้มากระตุ้นเศรษฐกิจได้มาร่วมสืบสานงานประเพณีที่สำคัญที่จังหวัดยโสธรแห่งนี้นะครับ
ขอ สิ่งเจริญเถิดนา
เสียงปรบมือให้กับคณะนางรำอีกครั้งหนึ่งครั
โอ้โฮ
บ
โอ้โฮโอ เมืองแตงโมยโสธรนี้ บุญเก่ากี้คือแห่บั้งไฟ อันขักใหญ่มีมาแต่เขา คุณละเจ้าหิตเก่าของแปง เมื่อถวยแผ่นแต่งบัง ไปเอง ถึงกับเด้สวยพอพญา จดจำมาจนหอดมือนี้ สันคีรีขึ้นสู่เวหา ขอพญาแลนลิ้นฝนลัง น้ำล้นฟังปางวังเวอ เซินเอาเซินเอาบังไฟขึ้น ให้สดชื่นมวนชื่นสุขสันต์ มานำกันละมาโอเฮาโอ
เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับคณะการประกวดกาบเซิงบั้งไฟนะครับจบลงไปอย่างสวยสดงดงามถือได้ว่าเป็นกิจกรรมแรกที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับได้มาเที่ยวชมงานประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรนะครับกิจกรรมการประกวดกาบเซิงบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอที่ แปด นะครับและก้าวเข้าสู่อำเภอที่ เก้า นะครับทุกคณะวันนี้เตรียมความพร้อมมาเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดยโสธรนะครับเรียกได้ว่านำอัตลักษณ์แต่ละพื้นที่นะครับมาให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ร่วมชื่นชมเสน่ห์วิถีอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดยโสธรในงานนี้ครับ